อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ทุกคนนะครับได้ทำการศึกษาและเรียนอย่างจริงจังอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเป็นความสำเร็จชิ้นหนึ่งนะครับเรากำลังเข้าสู่การอ่านมาอย่างนะครับอ่ารู้ตัวไปสมควรเลยมาขั้นเลยครับน่าแต่อย่างนึงเราพยายามนะครับรักษาจิตใจของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าให้มีซิฟาริยะ คำว่าริยะก็คือ นะครับเขาเรียกว่า อ่าเราจะทำอิบาดาตนะครับเพื่อจะช่วยคนอื่นนั่นเป็นนั่นนบีบอกเลยว่าในหะดีษหนึ่งแรกตั้งไว้เลยว่า นบีว่าสัปดาห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลายักบาลุลลอฮุอามาลันฟีฮิมิกดารุซัรรตินมินริยาอี Tiada menerima Allah Ta'ala akan amal yang di dalamnya. อัลลอฮ์จะไม่รับรองไม่รับการทำอามันอิบาดาต อามันอิบาดาตของคนคนหนึ่งนะ สกอดัร Semut yang kecil daripada riak มีนิดเท้ากับตัวหมดตัวเล็กนิดเดียวและง่ายๆเท้าเม็ดง่า ใครแต่มีซิฟาริยะ นะครับคือนึกว่าทำอิบาดะห์ต้องการให้เขาย่อ ให้เขาได้ยกชูยกยองว่ามันนั้นอ่านเก่งมันนั้นมายังแข็งมันนั้นซอดะกอมากไล่บาทนะครับอ่ามันนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับขยันเล่าเรียนใจเราย้ายมีไม่แต่นิดเดียวนบีว่าถ้ามีนิดเดียวหรอก อิบาดะห์เขาเรานั่งฟ้าวเลยเขาเรียกเขาเรียกว่าซามาลาเยว่าริยะ ริยะคือทำอิบาดะห์ต้องการที่ให้คนอื่นได้ยกย่อง นะครับฮะถ้าเราทำไปนั้นนั้นเดี๋ยวพอก็ไม่เยอะเราก็ขี้ขลาดเรียนเสียเลยเห็นไหมอ่ะฮะถึงนี้แหละเรามาด้วยความอิคลาส เพื่อชีวิตตัวของเราได้อ่านกุรอานเป็นอ่านยาซีนเป็นด้วยตัวเองอ่านดุอาเป็นภาษาอาหรับ เทดิกลินเป็นภาษาอาหรับไม่ใช่เอาคำอ่านภาษาไทยมาอ่านนะครับน่าเราได้ผลบุญมากว่าเลยหานั่งไงเราไม่มีริยะ คนที่มีริยะนิดเดียวนบีว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่รับอามันอิบาดะห์แล้วถึงหะดีษนบีซ้ำเติมอีกหะดีษนึงนบีบอกว่า engkau minta peliharakan dengan Allah Ta'ala dengan Jubbin Hazani ท่านจงขอความคุ้มครองเถิดจากอัลลอฮ์ จากคำว่ายุบบุญฮัสนีมากะซัมบะซอฮาบะห์ ดังนั้นซอฮาบะห์สงสัยก็เลยถามนบีเลยอาปา ยุบบุญฮัสนีอะไรคำว่ายุบบุญฮัสนีล่ะรอซูลุลลอฮ์เขาไม่รู้ฟังอิตุยารอซูลุลลอฮ์ลองไปฟังไม้เลยทีมากะซัมบะสัปดาห์เนี่ยนบีก็ตอบให้ฟังเลยว่าคำว่าฮุบอายุบบุญฮัสนีนั้น sungai di dalam neraka jahannam นบีว่าก็คือ เป็นของสายหนึ่งในไฟนรกอันเนี้ยของสายหนึ่งในในนรกญะฮันนัมมาเลย Disediakan bagi นะครับอากุรออินมุรออินี อย่างนี้ disediakan bagi orang yang qari yang riya คือนบีว่าจะเปี่ยมพร้อมนั้นไหวไซ คนเท อะไรอ่ะอ่ากุรอานorang yang qari yang riya คือคนที่อ่าน เขาเรียกคนนักกอรีนะที่อ่านเสียงดีแต่มีซิฟาริยะเลย เล่นง่ายๆว่าคนได้เสียงดี เวลาขึ้นเวทีอ่านเสียงนั้นเรามัดหลากชนิดเทวานะครับหน้าลำโพงคาดนี่เพราะเนี่ยสมมติไปนั่นแต่ว่านั่นแหละใจนั่นโน่นคนนาวิธีเต็มมัดต่อเดี๋ยวกูลงไปข้อย่อเนี่ยกูสุดยอดเลยทีนี้เห็นไหมอ่ะนั่นแหละนบีว่าโคตรเดียอ่านกุรอานเป็นนานเรื่องมาเป็นตัวอิหมัมจัดเสียงเจียวดีแรงนะครับอ่าเสียงนี้เรามันเป็นตัวอิหมัมได้ยินเสียงแล้วมันได้แรงซะว่าถึงใจนั้นหนึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวกูมายังเซ็ตนะครับเขาต้องรอย่อทั้งหมู่บ้านเนี่ยคนมีสีฟ้าเป็นนานเลยนบีว่านะครับหน้าไส้คองนารกนั้นนั่นไหวเฉคนไปนั่น ไหวไส้คนไปนั่นเลยหาถึงนี้แหละเรามาเรียนได้กันเหมือนกันนะ อย่าให้มีสิฟาริยะ เราทำเพื่ออัลลอฮ์นึกว่าเรามานี่ต้องการชีวิตของเราได้อ่านภาษาอาหรับเป็นนี่แค่นั้นแหละนะครับน่าถ้าเรามีนึกว่าเพื่อจะได้อ่านเก่งแล้วก็ข้อย่อกันเนี่ยไม่ได้ไม่นั่นน่านบีว่าคนแบบนี้นั้นอย่างที่การได้ dipuji oleh orang akan bacaannya ต้องการให้ข้อย่อ เวลาเป็นตัวอิหมัมเสียงดีต้องการให้ข้อย่อเวลาบังเสียงดีต้องการให้ข้อย่อสิ่งเหล่านี้นบีว่าสถานที่อยู่คือนรกที่มีน้ำชื่อว่ายุบบุนฮะซานีนั่นนี่ที่ของเขา Dan lakunya itu barang sebagainya ถ้าเกิดขึ้นแก่เขาเลยคนนั้นนั้นนะ kerana yang dimakan itu riya lagi haram นะครับคนนี้นั้นอยู่ใน การนึกคิดเนียดที่ผิดพลาดคือฮารามไม่สมควรยายมีเกิดขึ้นแก่ตัวเราที่ต้องรักษาใจเลยพอใจเราไม่มีใครมองเห็นนั่นนอกจากอัลลอฮ์นะหาวันนี้นั้นเราเดินจากบ้านมาเรียนทุกวันอาทิตย์นะนะครับใจพยายามคุมไม่ดีเพื่อจะรักษาเพื่อในการเรียนเพื่ออัลลอฮ์ตาลาแม้แต่เงินสุขสตางค์ที่ซอดากอไปเราก็ทำเพื่ออัลลอฮ์ไม่ต้องการให้ใครย่อไม่ต้องการให้ใครยกย่องชูเราและเราจะเป็นคนหนึ่งปลอดภัยจากนรกนะครับหน้าคลองแห่งนี้เลยนะก็ขออัลลอฮ์ตาลาเนาะให้กับผมแหละนะครับมามุสลิมาบาลายวันวังลึกเราทุกคนนั้นเป็นบาที่ดีและเป็นจิตใจที่สะอาดสดใสบริสุทธิ์นะครับทำให้ได้เนียดขอให้ทุกคนได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ทุกชิ้นและให้เรารักษาละหมาดห้าเวลา นะครับและได้รักษาละหมาดตะหยุดในยามที่เราไม่มีเลยประจำเดือนจนกระทั่งชีวิตเราออกจากร่างได้เถิดอามีนยารอบบัลอาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศอลาตุวะสลามุอะลาอัลลอฮ์ร็อบบิซิดนาอิลมันนาฟิยะอิสตะญิบดุอานายาอัลลอฮ์ซุบฮานะกัลลอฮ์บิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะ วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์